แต่เราเชื่อมั่นว่าเราถูก
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะซื้อได้ที่มานะ เราได้มาโดย นโยบายรัฐบาล
ครับ
มีนโยบายรัฐบาลบอกว่าประชาชนที่ มีที่ทำกินอยู่ไม่มีหลักฐาน
อืมครับ
ก็อยากให้ประชาชนนั้น มีโอกาสได้มีโฉนดเราถูกต้องหมดเราไม่เคยอยากได้เรามี
ครับ ครับ
เราไม่เดือดร้อนอะไรที่ต้องไปเอาที่หลวง
ครับ ครับ
เรามีเยอะกันได้เยอะแยะ
ครับ
เราไม่เดือดร้อน
ที่มาวันนี้นี่คือเรื่อง
ที่มันเป็นงบประมาณ
ถนนคือเรื่องอะไรคะ
เรื่องงบประมาณของอบจทั่วประเทศ
งบในส่วนของ
อ๋อ ทั่วประเทศ
ก็มาของงบประมาณสนับสนุนจาก
ค่ะ
จากส่วนกลาง ก็จะมาทั่วประเทศเลยอบจทั่วประเทศ
ค่ะค่ะ
ของเราก็ขอมาแค่ยี่สิบกว่าล้านเขาก็ผ่านแล้ว
อ
อืมืเรียบร้อยแล้วค่ะท่านหนูสัมภาษณ์เรื่อง
ม
เรื่องสู้คดีนิดนึงสิคะ
เอาซิว่ามาเลย
ได้เรื่องเรื่องสู้คดีที่ปปชชี้มูลไปอะค่ะ
อ่าว่ามาเลยว่า อืม
ตอนนี้ล่าสุดดำเนินการยังไงบ้างแล้วอะ
โอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็สู้ตามชั้น ก็ตามกฎหมายนะ แต่เราเชื่อมั่นว่าเราถูก
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะซื้อได้ที่มานะ เราได้ที่มาเนี่ยเราได้มาโดย นโยบายรัฐบาล
ครับ
มีนโยบายรัฐบาลบอกว่าประชาชนที่ มีที่ทำกินอยู่ไม่มีหลักฐาน
อืมครับ
ก็อยากให้ประชาชนนั้น มีโอกาสได้มีโฉนด
ครับ
ก็เลยสั่งไปทาง กรมการปกครองให้ผู้ว่าให้นายอำเภอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปประกาศที่ทั่วใครมีที่ที่ไม่เข้า อุทยานไม่เข้าป่าสงวนไม่เข้าศีสนะไม่เข้าป่าไม้ถาวร ก็ให้มาขอหลักฐานที่มีนสสอง มีสคมีใบจองหรือมียาเหยียบย่ำทำกินก็ไปออกได้
อืม
ค่ะ
เขาก็มาขายให้โกโกกะ
ครับ
อืม
ชาวบ้านก็ซื้อเราก็ซื้อก็ก็ไปออกฐานเราก็ที่ดินไปออกก็ไม่ออกไม่เกินแนวเขต
ครับ อา
อืม
ไม่มีเกินแนวเขตไอ้ที่บอกลุกรุกก็มันไม่เกินแนวเขต
แล้วแล้วอย่างนี้ศาลจะเขาเรียกอะไร
ก็ขึ้นศาล
เรียกเรียกเราให้ไป
ครับ
ให้ถ้อยคำอะไรเมื่อไหร่ยังไงคะ
เออ เอาเราก็สู้ชั้นศาล ผม
ตอนตอน
มีขั้นตอน
ขั้นตอนอยู่ตรงไหนแล้วอะคะตอนนี้
ยังฮะเดี๋ยวขั้นตอนก็เดี๋ยว ก็ ก็เร็วๆนี้ก็จะศาลก็จะไป ให้เราชี้แจง
อืม
แล้วก็เอาหลักฐานที่เรามี
ครับเราไร้กังวล
ไม่มีกังวลไม่เคยกังวล
หายห่วงครับ ครับ
เราถูกต้องหมดเราไม่เคยอยากได้เรามี
ครับ ครับ
เราไม่เดือดร้อนอะไรที่ต้องไปเอาที่หลวง
ครับ ครับ
เรามีเยอะกันได้เยอะแยะ
ค่ะ
ครับ
เราไม่เดือดร้อน
ครับ
กับกับ
นะไม่ต้องห่วง
กับรัฐมนตรีให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะท่านรัฐมนตรีอะค่ะ
นะ ผมมัน
รัฐมนตรีให้กำลังใจโกยังไงบ้าง
รัฐมนตรีทุกคนก็ไม่มีปัญหา
หมายถึงหมายถึงท่านท่าน
ครับ
ของผมเออรัฐมนตรีโอก็สมัยนั้นก็ดีกว่าเก่า
ค่ะ
อา
เพราะ ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลแน่นอนใช่ไหม
ครับอ๋อ
เพราะเราไม่หนักไหนเราเป็นกลางอยู่
ครับ
ทางไหนเป็นเราก็ได้เป็น
ครับ
แล้วรัฐมนตรีโอก็เป็นเหมือนเดิม
อื
แน่
ม
แล้วจะดีกว่าเก่าด้วยเพราะเรามีหลายจังหวัดที่เข้ามาเรียน
ครับ ครับ
พอก่อนหน้านี้เห็นแบบเครียดๆอยู่
ไม่พวกก็ก็เครียดเขาไม่เข้าใจไง
เดี๋ยว
อืม
เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อ่า
ไอ้ไอ้อย่างอย่างอย่างไอ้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 พญาเสือที่ผมนะ
อ๋อหัวหน้าหัวหน้าพญาเสือ
ไอ้หัวหน้าอันเนี้ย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 
อ่า
เดี๋ยวเราจะฟ้องกลับมัน
ครับ
อะไรฟ้องกลับเรื่องอะไรคะโก
เอาก็เขาบินประมาทผมทำให้ผมเสียหาย
หมิ่นประมาท ครับ
แต่ผมเสียหายแล้วก็ไปแจ้งกันทำให้เราเสียชื่อ
ค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวเราศาลท่านถ้าศาลตัดสินเมื่อไหร่ก็
หมาย
ครับ
เรียบร้อย
ถึงที่ที่เขาใหญ่นี่ที่เขาไปดำเนินการโกใช่ไหมคะอ่า
ที่เขาที่เขาทำดำเนินการเราเนี่ยโกเนี่ยแล้วโกก็ต้องไม่งั้นก็เคยตัว
อ่า
ครับอืม
อ่า
ไม่จับใครก็จับจะจะไป
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ
เคยตัว
อ๋อ ในส่วนของ
เราเสียชื่อ
ครับครับ
อ่าหัว